สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม จุดลดลง ห้าจุดเจ็ดสอง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านบาท วันนี้ต้องบอกเลยว่าแหมพอดัชนีเนี่ยทะลุไป หนึ่งพันหกร้อย นั่นเรียกว่า เก้าสิบห้า จุดนั่นเรียกว่าก็มีแปลงเขย่าแบบว่าโอ้โหนะทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากเขียวๆเรียกว่ามาปรับตัว แบบว่าตัวแดงกันเป็นเทือกกันเลยทีเดียว แต่ก็มาปิดตลาดเรียกว่าถือว่าปรับตัวลงเกือบ หก จุดเกิดอะไรขึ้นอยู่เราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ตลาดเหวี่ยงค่อนข้างแรงครับวันนี้ครับ
ครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าภาพตลาดเองเนี่ยนะครับ พยายามที่จะไต่ระดับขึ้นไปเบรก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก จุดนะครับ แต่ดูเหมือนว่าแรงส่งไม่พอนะครับ เซ็ตก็มีการ take profit ย่อลงมานะครับ ไล่ไปตั้งแต่หุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่นำตลาดลง แล้วก็กลุ่มธนาคารก็มีแรง take หน่อยๆนะครับ ก็ทำให้โครงสร้างตลาดโดยรวมเป็นการพักตัวลงมา ก่อนที่แรงประคองบริเวณ support หลักนะครับ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ยังเป็น แนวรับที่ประคองได้ค่อนข้างดีนะครับเซ็ตก็สามารถ
อืม
rebound มาได้หน่อยๆในภาคบ่ายนะครับผม
ครับผมเรียกว่าการ rebound แบบว่ายังยืนเหนือ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ จุดเนี่ย มันจะมีผลต่อสัปดาห์หน้าเนี่ย คิดว่าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรครับ คุณกรภัทรครับ
จริงๆต้องบอกปัจจัยต่างประเทศเป็นบวกต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ ส่วนปัจจัย หลักของไทยในสัปดาห์หน้าก็คงรอ recheck นิดหนึ่งนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่เข้าไทยเร่งตัวมากน้อยแค่ไหน ตัวนี้เป็นตัวเปิด upside นะครับของตัว ฐานกำไรตลาดแล้วก็ ทิศทางเศรษฐกิจระยะกลางถึงยาวนะครับ ซึ่งเราก็คงจะทราบตัวเลขประมาณสัก สุดสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็งบกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับจะออกมาในช่วงวันศุกร์หน้านะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าน่าจะมีสัญญาณบวกครับผม
อืม ครับผมกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยคุณกรภัทรมองอย่างไรครับตรงนี้ครับ
ผมมองตลาดเองยังแอบแอบคาดหวังว่าจะสามารถเบรก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ได้นะครับ ก็จะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า จุด ถ้าเกินกว่านั้นก็ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ส่วนแนวรับนะครับ หนึ่งหกเจ็ดสอง หนึ่งหกหกศูนย์ เป็นแนวรับในสัปดาห์หน้าครับผม
ครับผมเห็นบาทลงมาเลยว่าโอ้โหแข็งค่าอีกแล้วนะแข็งค่าในรอบสิบเดือนอยู่นี้มัน คิดว่าหุ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนยังเป็นพวกโรงไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ครับจริงๆธีมค่าบาทแข็งค่าจะประคองตลาดหุ้นทั้งปีนะครับเพราะค่าบาทเองมีแนวโน้มอาจจะแข็งค่าตลอดทั้งปีของปีนี้เลย
อืม
หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ จี เอฟ ซี Gulf นะครับ หุ้นนิคมอย่างอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึง หุ้น airline นะครับอย่างตัว เอ วี ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ perform ขึ้นมาครับผม
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมุระพัฒนสินนะฮะเรียกว่ามาให้มุมมองนะถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เรียกว่าแรงส่งไม่พอทำให้แบบว่าก็เครื่องก็ต้องแผ่วนะเครื่องแผ่วก็ยังสามารถประคองและมาปิดได้ค่อนข้างดีก็มาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าตรงจุดนี้นะครับนี่คือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวถือมีความโดดเด่นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ ดี แท็ก นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทคิดเป็น สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนะฮะ อาร์ พี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาท หก สตางค์เพิ่มขึ้น แปด สตางค์คิดเป็น แปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สามนะครับ พี เอส จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาท ยี่สิบแปด สตางค์เพิ่มขึ้น สี่ สตางค์คิดเป็น สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่สี่นะ Pro N นะฮะ Pro N นะครับหรือว่า พี อาร์ โอ อี เอ็น นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกบาท หกสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สามสิบห้า สตางค์คิดเป็น ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสุดสวิงในวันศุกร์นะถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปลุยนะครับไปเทรดอย่าลืมนะใช้เวลาในช่วงของ วันหยุดนะเสาร์อาทิตย์นะศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในการที่ว่าในการเทรดหุ้น สี่ หุ้นสุดสวิงนะครับในจุดนี้ในวันจันทร์นะครับ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับเรียกว่าวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของปตท จี ซี นะครับดูรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ามีลุ้นไปต่อนะครับให้แนวรับที่ สี่สิบเก้า บาทแนวรับไปที่ สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์แนวต้านไปที่ ห้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของปตท จี ซี ปิดที่ ห้าสิบ บาทลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำในตัวของ เอส ซี เอส หรือว่า เอส ซี นะครับรูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่า downside จำกัดนะครับให้แนวรับที่ สี่บาท หก สตางค์แนวรับไปที่ สี่ บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่ สี่ บาท ยี่สิบ สตางค์แนวต้านไปที่ สี่ บาท สามสิบสอง สตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นของ เอส ซี ปิดที่ สี่ บาท แปด สตางค์ลดลง สี่ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุด เก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าสวัสดีครับผม